เรียนท่านคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติที่เคารพทุกท่าน ดิฉันนางสาวเกวลีคำล้อม นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนทับสะแกวิทยา จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ วันนี้จะขอกล่าวสุนทรพจน์ในหัวข้อ ความหลากหลายนำพาสู่ยุคสมัยใหม่ ในห้วงเวลาที่โลกหมุนไปด้วยความเร็วของเทคโนโลยี พลังแห่งความเปลี่ยนแปลงมิได้ดังมาจากนวัตกรรมเพียงอย่างเดียว แต่มาจากพลังแห่งความหลากหลาย จากผู้คนหลากความคิด หลากวัฒนธรรม หลากภาษา หลากมุมมอง ที่กำลังหลอมรวมเป็นพลังสำคัญในการสร้างยุคสมัยใหม่ให้ก้าวหน้า ในอดีตโลกเคยตั้งคำถามว่าอะไรที่ทำให้มนุษย์ก้าวหน้า บางคนตอบว่าเทคโนโลยี บางคนตอบว่าความรู้ แต่แท้จริงแล้วสิ่งที่ผลักดันโลกนี้ให้เดินไปข้างหน้า คือความคิดที่หลากหลาย ความคิดที่ไม่เหมือนกันของมนุษย์ ดังจะเห็นได้ว่าเรามีเลโอนาร์โด ดาวินชี ศิลปินผู้สร้างงานศิลป์อันยิ่งใหญ่ เรามีอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ นักวิทยาศาสตร์ผู้พลิกกฎฟิสิกส์ทั้งโลก และมีสตีฟ จ็อบส์ ชายผู้เปลี่ยนโทรศัพท์ให้กลายเป็นโลกทั้งใบในกำมือ พวกเขาเหล่านี้ไม่ได้เปลี่ยนโลกเพราะคิดเหมือนใคร แต่เขาเปลี่ยนโลกเพราะคิดต่างจากทุกคน เมื่อเราลองมองย้อนกลับไปในยุคประวัติศาสตร์ จะเห็นได้ว่าอารยธรรมที่รุ่งเรืองที่สุดของโลก ล้วนเกิดจากการผสมผสานของความหลากหลายทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นอียิปต์ผสมผสานวิทยาศาสตร์กับความเชื่อ กรีซที่ผนวกปรัชญาเข้ากับศิลปะ หรือแม้แต่ประเทศไทยของเราที่งดงามด้วยวัฒนธรรมจากหลายชนชาติ จนผสานกลายเป็นอัตลักษณ์ที่ทรงคุณค่าอย่างในปัจจุบัน ความหลากหลายนี้มิใช่เพียงสีสันประดับโลก หากแต่คือพลัง คือโอกาสและคือหนทางที่จะนำพาสังคมสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน ท่านผู้มีเกียรติคะ ในยุคที่เราเรียกว่า ยุคแห่งการเชื่อมต่อ ยิ่งโลกเชื่อมต่อกันมากเท่าไหร่ ความหลากหลายก็ยิ่งเด่นชัดมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรม ศาสนา ภาษา ความเชื่อ รวมถึงแนวคิดในการใช้ชีวิต เราไม่อาจปฏิเสธได้เลยว่า ยุคสมัยใหม่นี้นำพาความสะดวกสบาย นำพาความก้าวหน้าด้านวิทยาการมาสู่มวลมนุษย์ ทำให้เกิดนวัตกรรมความคิด เมื่อคนคิดต่างกันมาอยู่ร่วมกัน พวกเขาย่อมสร้างสิ่งใหม่ที่เหนือกว่าการสร้างเพียงลำพัง ดังที่สตีฟ จ็อบส์ได้กล่าวว่า "Innovation is created when diverse minds connect." นวัตกรรมเกิดขึ้นเมื่อความคิดที่หลากหลายเชื่อมต่อกัน เมื่อเราก้าวเข้าสู่ยุคสมัยใหม่อย่างแท้จริง เราไม่ได้ต้องการเพียงเทคโนโลยีที่ทันสมัย แต่เราต้องการหัวใจที่กว้างพอที่จะยอมรับความหลากหลาย 3 สิ่งที่ความหลากหลายมอบให้แก่เราคือ 1. ความคิดสร้างสรรค์ เมื่อคนแตกต่างกันมาคิดร่วมกัน พวกเขาย่อมมีความคิดที่ลึกกว่า กว้างกว่า และเฉียบคมกว่า นวัตกรรมจึงขับเคลื่อนด้วยความเห็นต่าง ไม่ใช่ความเห็นเดียว 2. ความเข้มแข็งทางสังคม สังคมที่กำลังหลอมรวมคนหลากหลายย่อมแข็งแรง เพราะความหลากหลายไม่ใช่ความแตกแยกอย่างที่หลายคนกลัว ตรงกันข้าม มันคือชนวนที่ช่วยให้เราเข้าใจผู้อื่น เห็นอกเห็นใจ และอยู่ร่วมกันอย่างสงบ 3. ความยั่งยืนของมนุษยชาติ อนาคตของโลกนี้มิใช่การแข่งขันเพื่อหาว่าใครเป็นที่หนึ่ง แต่คือการร่วมมือกัน เพื่อสร้างสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับมนุษยชาติ ในฐานะเยาวชนไทยในศตวรรษที่ 21 เราต้องไม่ใช่แค่ผู้ที่ยอมรับความหลากหลาย แต่ต้องเป็นผู้ที่ใช้ความหลากหลายให้เกิดคุณค่า เราต้องมองเห็นคุณค่าของความแตกต่าง ต้องกล้าที่จะคิด กล้าที่จะเปิดใจรับฟัง เพราะบางครั้งความคิดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอาจซ่อนอยู่ในเสียงที่แตกแยกที่สุดก็เป็นได้ ในฐานะเยาวชนไทย ดิฉันเชื่อมั่นว่า ความหลากหลายทางความคิดจะสร้างพลังทางปัญญา ความหลากหลายทางความฝันจะสร้างพลังแห่งอนาคต ความหลากหลายทางหัวใจ จะสร้างโลกที่น่าอยู่สำหรับพวกเราทุกคน ความหลากหลายนำพาสู่ยุคสมัยใหม่อย่างแท้จริง ขอบพระคุณค่ะ